สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเก่งตอนดึกๆพี่น้อง วันนี้จะพาพี่พาน้องไปเลาะหายามเบ็ดครับ ตอนใส่กับบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันมืดมันค่ำครับ เลิกงานมาค่ำแล้ว วันนี้ก็มาครับ นี่ครับ บ่าวบุญมาครับ ใส่บ่าวเดชอยู่ใส่ มาครับ บ่าวบุญมาครับมื้อนี้ โอ้ แล้วครับ ข้างหลัง พรานเดชครับ
เอา เดี๋ยวไปก่อน
ทีมงานหาอยู่หากินครับมื้อนี้ คือเก่าครับ เดี๋ยวรอติดตามรอชมนะครับเนาะ ว่ามื้อนี้จะมีแต้มบ่ ได้เบ็ดมาประมาณสัก 30 หลังนี่แหละครับ เหยื่อเฮาก็จะเป็นเหยื่อเขียดครับ เหยื่อเขียดอยู่ในกระสอบพุ่นละครับ ระหว่างนี้ก็จะจับเขียดไปนำครับ เพราะว่าเหยื่อบ่พอครับ เดี๋ยวให้บ่าวบุญมาจับเขียดไปนำ เดี๋ยวรอชมรอติดตามนะครับ เบิ่งหลังแรกเลยครับ
เบ็ดหาย
โอ้โห เอา เอา เอาแม่ เอาแม่ แม่ โอ้ ลากขึ้นมา ลากขึ้นมา ลากขึ้นโคกเลย โอ้ย มาแล้วครับ
มาแล้วครับ แต้มแรก
แต้มแรกเฮาครับพี่น้อง ครับ บ่าวบุญมา
เสียวเขียดหรือเสียวปลา
<laughs> มาแล้วครับ แต้มแรกเฮา เอาเขียดออก เขียดออก เดี๋ยว
ใส่ถุงยางไว้
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเลย ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ โอ้ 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 โอ้
โดนแล้ว โดนแล้ว
เอา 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 แม่ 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 เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ
แต้มที่สองครับพี่น้อง
แต้มที่สองเข้ามาแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว นี่ มาแล้วครับ ใส่กำลังงามครับ แต้มสองเข้ามาแล้วพี่น้อง ขออนุญาตเคลียร์เบ็ดก่อนครับ โอ้ยโอ้ยเตะต่อพี่น้อง เบื้องหลังนี้ครับ
โดนแล้วครับ
โอ้มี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 
โอ้นี่ครับ
มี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  มีอยู่มีอยู่
ไปครับแต้มที่3ครับ
แต้มสามเข้ามาแล้วพี่น้อง
โอ้ยตัวไม่คู่กับถอนบกขึ้น
มาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้แต่งาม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  มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ใส่งามเลยครับ
โอ้ใส่งามๆเลยพี่น้อง พูด ใส่งามเลยครับ คุบเขียดก่อนพี่น้อง <laughs> เขียดบ่พ่อพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลาออกก่อนครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับ เบื้องนี้พี่น้อง เอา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 
เอาเร็ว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 
เอาเอา เอามีพี่น้องมี อยู่
โตเป็นโล่พอดี
เอาละเอาละ เอาละโอ้ยกำลังงามพี่น้องมาละมาละ มาแล้วพี่น้อง กำลังงามเลยพี่น้อง เข้าตาพอดีเลย ขออนุญาตเก็บปลาครับ ใส่ละคันเบ็ด เอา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 มี
เอาเร็วเร็วเร็ว แดงไม่แดง
พี่น้องมี โอ้ย ไก่จะตายแล้วพี่น้อง
ไก่จะตายแล้วครับ สงสัยกินได้เว้น
มันจะกินได้เว้นอะไรพอเลยเนาะ กินแต่ตอนไส้พอละบ่ได้ยาม โอ้แต่งามๆครับ แต่กำลังงามพี่น้อง โอ้ยยุ่งกะไร ขออนุญาตเก็บปลาครับ ไม่ยังล่ะคือพันอยู่หลังนี่ คือพันหญ้าอยู่สั่น อยู่บ่ล่ะ เอ้ยเบิ่งพี่น้อง โอ้บ่อยู่แล้วมั้ง ไปแล้ว เรียบร้อยเลยพี่น้อง
บ่อยู่ครับบ่อยู่
บ่อยู่ พี่น้อง โอ้ ทางคุณประชุมเพลิงแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้บุญมาจับเขียดไปน้ำครับ เหยื่อบ่พอพี่น้อง ต้องใส่ไปน้ำจับไปน้ำไม่ได้พี่น้อง โอ้ทางเดินก็ลำบากเนี่ยพี่น้องเอ้ย หลังนี่ มาพันคาแต่โอ้ เด่นอยู่เด่นอยู่ เด่นอยู่เด่นอยู่ เด่นอยู่เด่นอยู่นั่นนั่นนวบแล้วนวบแล้ว นวบแล้วนวบแล้ว
น่าจะแม่นนะ
ลากขึ้นมา โอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วลากขึ้นมา มาแล้วพี่น้อง
ใส่งามเลย
ครับ ใส่กำลังงามพี่น้อง จากแต้มละวุพี่น้องบ่ได้นับ ขออนุญาต เก็บปลาก่อนครับ
คนบินมา
ยังอยู่นี่ละ
ไปต่ำเลย
หลังต่อไปครับ อ๋ออ๋ออ๋อ มีตัวนี้มีตัวนี้ นั่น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  มีอยู่มีอยู่พี่น้องมีอยู่
ว่ากินปลาแล้วฉลาดแมวอยู่บ้านกินปลายังอ่านหนังสือบ่ออก
<laughs> จังแล้วพี่น้องแมวกินปลาอยู่บ้านอ่านหนังสือบอก เนี่ยก็เป็นตัวน้อยๆได้พี่น้อง ตัวบักใหญ่ลูกกบพุ่นละพี่น้อง หลังต่อไปเลยครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอา นั่นพี่น้อง นวบแล้วนวบแล้ว
โอ้นี่ใส่ครึ่งโล
นวบแล้วนวบแล้ว ตกน้ำตกทาไปแล้ว
คือปลาไหลเลยวะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้ มาแล้วพี่น้อง ใส่งามๆเลยพี่น้อง ต่อไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อหล่อนพี่น้อง โอ้ยใส่ตื่นโพดผลเอาเตะคนโอ้โบแมน ธรรมดาได้พี่น้องเห็นนิ่งๆ เอาแล้วพี่น้องเอาจนตายพี่น้อง นึกว่าแต่นิ่งๆ
ตายเลย
โอ้นิ่งนี่จะเอาจนตายเลยพี่น้องนึกว่าแต่บ่มี จังแล้วพี่น้องนึกว่าแต่บ่มีพี่น้อง ต่อไปเลยครับ
เอายังครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย พานเดชเขาบอกว่าวางไหนพานเดชวางไหน ตึงตึง ตึงตึงเพิ่นบอกว่าตึงตึงเพิ่นว่า เอาคือขั้นตะกี้นี่แหละเอา
เบิ่งให้ว่า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ตึงตึงเพิ่นว่าสายตึงตึง
รอลุ้นครับพี่น้อง
รอลุ้นรอลุ้นพานเดชว่าสายตึงตึงเพิ่นว่า
อันนี้เหยื่อแม่ง
วางเลยวางเลย
เหยื่อแม่งกิงหลีด
โอ้อยู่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  ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
เหยื่อแม่งกิงหลีดด้วยครับ
ปลาไหลปลาไหล แม่งเป็นไงพี่น้อง ปลาไหลโตบักไงเลยแบบที่นี่ เอาแล้วพี่น้อง ปลาไหลกินเขียด
มันยึกยึกยึกอยู่
ต้องได้ไปทั้งเบ็ดแล้วพี่น้อง โอ้ปลาไหลโตบักไงเลยพี่น้อง
โตครึ่งโลได้เลย
โอ้คงจะปลดบ่ได้หรอก มิดดามเลย มาแล้วพี่น้อง ต้องได้ไปทั้งเบ็ดแล้วครับ ต่อไปเลยครับ ก็ ยามเบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้อง ไฟก็อ่อนแล้วพี่น้อง ก็เดี๋ยวไป สรุปผลงานอยู่บ้านครับสำหรับคืนนี้ว่าได้มาจากแต้ม โอ้แล้วครับไฟก็ลีๆมาแล้วครับพี่น้องไฟหมด ต่างคนต่างหมดพี่น้อง
แนมบ่เห็นทางแล้วครับ
เดี๋ยวไป สรุปยอดอยู่บ้านครับสำหรับคืนนี้ว่าเราจะได้จากแต้มเนาะครับเนาะ โอ้กำลังงาม นี่ครับ ผลงานเราคืนนี้ เลยบ่ฮู้ว่าจักแต้มเลยพี่น้อง
เทน้ำออกก่อน เทน้ำออกก่อน
เทน้ำบอกว่าบ่ไปหยังเอาไว้นี่ละพี่น้องก็เห็นแล้วล่ะ ปลาไหลยังบ่มาครับ ปลาไหล <laughs> จักอยู่ไส พานเดชถือไปหาซองนกไปนำ นี่ตัวงามเลยพี่น้อง นี่ครับอาจจะมันอยู่ในน้ำครับมันอาจจะมัวๆในจังหน่อย แต่ขังมันไว้ก่อนครับ รอติดตามตอน เช้าพุ่นแล้วครับเดี๋ยวเช้าจะพาพี่พาน้องไปยามคือเขาครับ สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเช้านี้พามา เลาะหายามเบ็ดคือเก่าครับ หลังจากที่ใส่ไว้เมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนก็ได้ไปหลายแต้มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเช้านี้จะไป ลุ้นอีกเทื่อนึงครับ เช้านี้ก็ บ่าวบุญมากับ พานเดช ยังไม่ทันตื่นเนาะครับเนาะ เอาเก่งเลยเดี๋ยวมาผู้เดียวครับ ปลาขึ้นนี่ดีเลยพี่น้องนี่แหละครับใน ไม้เฮา ในสวนผักนี่แหละพี่น้อง บ่เว้าอะไรใจห้างพี่น้อง ไปลุ้นเบ็ดนำกันเลยครับ เช้านี้ บรรยากาศครึมๆนะครับมื้อนี้ ครึมฟ้าครึมฝนเลยทีเดียว ก็ขอโทษขออภัยนะครับภาพอาจจะสั้นๆนะจังหน่อยเพราะว่า ถือมือเดียวครับ หลังนี้ครับ โอ้ โอ้ มี พี่น้อง มี นวบนวบอยู่ นวบนวบอยู่พี่น้อง เอาละ หลังแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ อาดพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง เก็บเลย เบิ่งครับ ใจเย็น ใจเย็น เบิ่งมือครับ โอ้ ได้อยู่ครับ ประมาณเกือบครึ่งโลอยู่ดอกพี่น้อง น่าจะได้อยู่ บ่ขาดดอกครับตัวนี้ ขออนุญาตเก็บปลาครับ เบิ่งทางนี้กันพี่น้อง มีบ่พี่น้อง โอ้ มี โอ้ นกเป็ด เห็นพี่น้อง เห็นนกเป็ด โอ้โห เดี๋ยว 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 โอ้ย คันหัก หัก หัก โอ้ คันหักเลยพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง หักเลย โอ้ แต่งามๆ เลยพี่น้อง เอาละครับ มามือเดียวมื้อนี้ คนเดียว บ่าวบุญมาครับ ปลาเด็ดยังบ่ตื่นครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับ ไปเลยครับ นี่บ่ เบื้องหลังนี่ดูพี่น้อง โอ้ ถูกจนตายแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับ นี่ แต่งามๆ แล้วครับ จะตายแล้วล่ะ ขออนุญาตเก็บปลาครับ ปลาขึ้นนี่ดีเด้อพี่น้อง ปลาสลิดก็หลายหลายเด้ ลุ้นหลังต่อไปครับ ใส่ไว้แถวๆนี้แหละพี่น้อง ทางเดินมันจะเดินลำบากครับนี่ เป็นแขวไม่คู่ โอ้ ไม่ยังไง คันนี้ก็เป็นสภาพนี้ ยังอยู่บ่ล่ะไอ้เบิ้ง ก็เป็นสภาพนี้บัดนี้ เออ เฮ้ย โอ้บ่อยู่พี่น้อง อาจจะเป็นปลาไหลครับ จมขี้โคลนเลย ขออนุญาต เก็บเบ็ดครับ นกหลายหลายพี่น้อง หลังต่อไปเลยครับ โอ้มีพี่น้อง หลังนี้มีหลังนี้มีเถือกันตาย โอ้ เถือกันตาย เพิ่งตายครับ แต่งามๆมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ งามๆเลยตายแล้วล่ะ ขออย่าเก็บปลาครับ ดูหลังต่อไปเลยพี่น้อง หลังนี้คือเป็นสภาพนี่แล้วพี่น้อง อยู่บ่ล่ะเดี๋ยว อ๋อ ดึบๆอยู่พี่น้องดึบๆอยู่ เอาอยู่ โอ้มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้เบ็ดหักพี่น้อง โอ้โห ลากขึ้นแล้ว จะขั้นเบ็ดหักอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ หักเลย โอ้ ใส่งามๆมาอีกแล้วพี่น้อง ครับ ถือว่าใส่งามอยู่ ขออย่าเก็บปลาครับ ไปแล้วครับ ทางนี้พี่น้องมันก็เป็นสะพานนี่นั่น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  นั่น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  อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหักอีก โอ้โห มาแล้วพี่น้อง เสียงอยู่ใส่ มาแล้วพี่น้อง ใส่แดดเดียวครับ ใส่ปอกพี่น้อง ขออย่าเก็บปลาครับ พี่น้อง คันนี้ หักไปอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับเหลือแต่ปลาย ดูพี่น้อง เหลือแต่ปลายครับ โอ้เหลือแต่ปลายมันมา เหลือแต่ โค่นมันครับเหลือแต่กก จากไปใส่แล้วไปนี่พี่น้อง บ่ดินบ่ยังเลย มีขึ้นอยู่ตัวนี้ มันอยู่แถวนี้อยู่ มีขึ้นอยู่ โอ้โหไปยัง โอ้ไปแล้วครับการสุดท้ายทอม เดินหาเบิ่งกัน เผื่อมีแถวนี้ มันบอกกระเดืบกระเดืบให้เห็นหน้าพี่น้อง ก็เลยบ่ฮู้ เอา ไปแล้วครับหลังสุดท้ายหักไปแล้ว ก็หลังสุดท้ายพอดีพี่น้อง ก็เช้านี้ก็พ่อหมานอยู่ โอ้ กล้องมั่วๆวันนี้ เช้านี้ก็หมานอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไป สรุปแต้มอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ว่า มีจักแต้มนะครับเนาะสำหรับเช้านี้ ไปครับพี่น้อง ครับงานเรา โอ้ปลาไหลตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง ครับ 10 กว่าตัวนี่แหละพี่น้อง 10 กว่าแต้มครับ มันหมานเลยครับ โอ้โห คลิปนี้ก็ไปแล้วครับอำลาพาจากแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้น้ำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนี่ย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ